สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมนายตี๋ 4 ตา มาอยู่ในวัด แห่งหนึ่งนะครับ ในอำเภอบ้านดุงนะครับ ที่มีความสวยงามแล้วก็ สงบนะครับ อยู่ใกล้ๆกับคำชะโนดด้วยนะครับ วันนี้ผมพามา แวะเยี่ยมชม Wat Pa Kham Charoen ครับตำบลวังทองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ ที่นี่มี ศาลานะครับ สวยนะครับ เป็นศาลา อิฐแดงนะครับ แล้วก็มีบรรยากาศที่เงียบสงบเป็นวัดป่าด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดู
ครับ Wat Pa Kham Charoen นี้นะครับอยู่เส้นเดียวกับ
บริเวณศาลากันเนาะว่าสวยแค่ไหนทางมาคำชะโนดนะครับ เป็นวัดที่ มีความสงบนะครับ แล้วก็ หลายๆคนอาจจะยัง ไม่ทราบนะครับ วันนี้ผมได้มีแวะเวียนผ่านทางนี้ก็เลย แวะ มาเยี่ยมชมบรรยากาศของวัดครับ นะครับ ตรงนี้ที่ผมมาอยู่เป็นบริเวณหน้า ศาลานะครับ ก็จะมี สระน้ำด้วยนะครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ที่ผมมามี เด็กๆมาเล่นน้ำด้วยนะ ซึ่งทางวัดก็อนุญาตนะครับให้ เด็กๆมา เล่นน้ำที่ สระน้ำด้านหน้าศาลานี้นะครับ
ไปเดินดู
ใกล้ๆ กับสระน้ำอันนี้คือทางเข้าไปในตัว วัดจริงๆนะครับที่บริเวณที่ผมอยู่นี่จะเป็น ด้านนอกของบริเวณวัดนะครับ นี่คือ สระที่อยู่บริเวณ หน้าศาลานะครับ เป็นสระ เหมือนสระว่ายน้ำเลยนะครับ แล้วก็ได้มาตรฐานด้วยความลึกนี่ผมว่าประมาณ 1.5 เมตร นะครับ เมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน มีเด็กๆที่อยู่บริเวณ ละแวกนี้ก็มาเล่นน้ำกันก็ เล่นฟรีนะครับเล่นฟรี
มีป้ายบอก
การ ก่อนลงสระเป็นแบบกิจจลักษณะเลยนะครับ ว่าต้องแต่งกายให้ชุดว่ายน้ำนะครับ อาบน้ำชำระร่างกายก่อนลงสระนะครับห้ามนำอาหารมารับประทาน ต้องล้างเท้า ไม่บ้วนน้ำลายนะครับ แล้วก็ไม่อนุญาตให้นำรองเท้าไปในสระว่ายน้ำ ก็คือก่อนได้รับอนุญาตลงสระต้องได้รับอนุญาตจากหลวงตาโรเบิร์ต ผู้ดูแลสระด้วยนะครับ เนี่ยครับเป็น มาตรฐานเลย เพิ่งเคยเห็นครับที่ทางวัดป่าแล้วมีสระว่ายน้ำแล้วให้ ประชาชนหรือเด็กๆเยาวชนมาเล่นน้ำได้นี่นะครับ ที่เพื่อนๆเห็น หลวงตาท่านนี้ที่กำลังเดินอยู่นั่นคือหลวงตาโรเบิร์ตนะครับ ท่านน่าจะเป็นผู้ดูแล สระน้ำสระนี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวพาไปดู
ภายในของ ศาลา ไม้แห่งนี้ด้วยนะครับว่า ข้างใน จะสวยแค่ไหนเนาะ ซึ่งบริเวณ ข้างหน้าตรงนี้นะครับทาง ศาลาก็ได้สร้างเป็นรูปพญานาคนะครับสองตน พ่นน้ำอยู่นะครับ ได้ฟิลของพญานาค แล้วก็สระน้ำ เข้ากันได้ดีมากเลยครับผมล่ะชอบจังเลย ตอนนี้ผมศิลปะร่วมสมัยแบบนี้นะครับ
พาเข้ามาดูบริเวณ
ด้านในศาลาแล้วนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูป องค์ใหญ่เลยนะครับประดิษฐานอยู่บริเวณ ภายในของศาลานี้นะครับ แล้วก็บริเวณ โดยรอบนะครับของตัวศาลาก็ ก่อสร้างด้วยไม้นะครับแล้วก็อิฐแดง ทั้งหลังเลยนะครับเข้ามาแล้วเย็นดีครับ อากาศไม่ร้อนเลย ถ้ามาในช่วงวันไหนที่ ฝนตกเย็นๆนะครับหรือช่วงหน้าหนาวนี่ผมว่า บรรยากาศดีมากครับเหมาะกับการ มาปฏิบัติธรรมนะครับ ถ่ายดูใกล้ๆนะครับ นี่คือพระพุทธรูปองค์ใหญ่เลยครับสีทองอร่าม บริเวณด้านหลังของตัวศาลานะครับเนิน ข้างบนที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับผม ดูแล้วก็มีสถูปมีเจดีย์องค์เล็กๆด้วยนะครับที่รู้สึกจะยังก่อสร้างไม่เสร็จ ผมว่าในอนาคตถ้าสร้างเสร็จก็น่าจะเป็น เจดีย์ที่สามารถขึ้นไปเยี่ยมชมกราบนมัสการที่สวยได้อีกจุดหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็คือบรรยากาศ โดยรอบของวัดนะครับเมื่อกี้ตอนมาที่แรก ยังไม่มีน้องๆนะครับมาเล่นน้ำตอนนี้มาแล้วครับเนี่ยครับบรรยากาศ ที่น้องๆชาวบ้านแถวๆนี้นะครับที่มาเล่น น้ำที่สระหน้าโบสถ์ศาลา นี้ก็ทางวัดอนุญาตให้เล่นนะครับ ไม่กลัวแดดจริงๆก็ดีครับผมว่าเป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะ วัฒนธรรมศาสนาไทยนะครับพุทธศาสนากับสิ่งก่อสร้างสมัยใหม่ นะครับโดยที่ได้ประโยชน์ ก็ ไม่มีที่กันแดดเลย แต่น้องๆเขายังเล่นน้ำไม่กลัวแดดนะครับ ตอนนี้ผมพาเดินเข้ามา บริเวณป่านะครับ ที่อยู่ข้างๆกันกับ ตัวสระแล้วก็ศาลาวัดนะครับ เพิ่งสังเกตได้ว่ามี ฟาร์ม ก็จะว่าเป็นคอกสิ คอกม้าด้วยนะครับ ของทางวัด นะครับนี่ ทางวัดมีการ เลี้ยงม้าไว้ด้วยนะ <coughs> ผมไม่แน่ใจว่า เป็นม้าหรือลานะ พามาดูนะครับ <coughs> เหมือนจะเป็นลา มากกว่านะเพราะ ตัวไม่สูงนะครับ มีอยู่ด้วยกัน 1 2 3 4 5 6 6 ตัวนะครับ น่าจะเป็นลานะ ลา หรือลอ ม้าผสมลา ครับนี่คือ บรรยากาศ คร่าวๆนะครับ โดยรอบของทาง วัดป่าคำเจริญนะครับตำบลวังทองอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ ได้มีโอกาสแวะเวียนมา เยี่ยมชมนะครับ มาคำชะโนดก็อย่าลืมแวะมา ดูความสงบของวัดได้นะครับ อยู่เส้นเดียวกับทาง มาคำชะโนดเลย เปิด GPS ก็ได้ครับ Google Map แล้วก็พิมพ์คำว่า Wat Pa Kham Charoen ก็จะพบนะครับ ไม่ไกลนะครับ ผมก็แวะพามาดู นี่ก็เพิ่งเคยมาเหมือนกันครั้งแรก อากาศ ช่วงนี้ร้อนหน่อยครับ <laughs> ก็นี่คือนะครับสำหรับวันสบายๆ1วันนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยววัดอีกแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ ช่องนายตี๋ 4 ตานะครับ ห่างหายไปหลายวันนะครับ เพิ่งมาลงก็เดี๋ยวมีคอนเทนต์อะไรพาไปเที่ยวที่ไหน เดี๋ยวจะพาดูอีกเรื่อยๆนะครับ วันนี้ไปแล้วครับอากาศร้อน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ